ทีนี้ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ต่อเนื่องกันไป
มันเชื่อมโยงกันนะ
อย่างที่เรากลับเรียนในรายการเจาะลึกทั่วไป
ค่ะ
ไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรม
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
สิบเอ็ดโมงวันจันทร์ที่ผ่านมาเราบอกว่าปลายสัปดาห์ที่แล้วโดยเฉพาะวันศุกร์
แรงมาก
ศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภา ข่าวแรงมาก ลือกันสนั่นหวั่นไหว ประเทศกระเพื่อมเลย
ค่ะ
กระเพื่อมเพราะเขาปั่นข่าวกันออกมาว่าคุณทักษิณหนีไปต่างประเทศ
บินเขาบอกบินไปสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วด้วย
คุณอุ๊งอิ๊งพาพ่อไปกับ private jet
ค่ะ
ไปส่งที่สิงคโปร์
ใช่บอกบินไปสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วด้วยขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหไปกัน ข่าวนี้ไปไกลมากเลยนะ
ใช่สนั่นหวั่นไหวมากแต่พี่นายบอกจริงกระแสมันมีมาก่อนหน้าแล้วมันก่อวอร์ดมาก่อน
มันมีมาก่อนคือเรื่องของเรื่องอัยการสูงสุดสั่งฟ้องคุณทักษิณในคดีหนึ่งหนึ่งสองสั่งวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
พอตกกลางคืนพอตกกลางคืนมันก็มีข่าวลือมันปั่นกันขึ้นมาว่าคืนวันนั้นนั่นเอง
พฤษภาคม ค่ะ
คุณทักษิณหนีไปสิงคโปร์
ค่ะ
จะไปต่อที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ออกนอกประเทศไปแล้วอ่ะ
เช้าวันที่สามสิบก็พูดกันพูดกันพูดกันปากต่อปากมันก็สะสมในเชิงปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาฝีแตกคืนกลางดึกของคืนวันที่สามสิบ
ค่ะ
ดังนั้นอย่าแปลกใจว่าพอเช้าแต่เช้ามืดของวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
หมาแก่ถูกปลุกอ้อ อะไรกันอะไรกันน่ากันหนา เมื่อวานนักข่าวก็ถามท่านนายกเศรษฐาเรื่องคุณทักษิณ อยู่ไม่อยู่ไปไม่ไป
เออไม่อยู่ประเทศไทยอะไรต่างๆเหล่านี้แบบอยากให้ท่านนายกพูดให้ชัดๆสยบข่าวลือต่างๆที่ว่าคุณทักษิณหนีไปแล้วเพราะไม่มีใครเห็นคุณทักษิณช่วงนี้ไง ไปดูไหมคะว่าท่านนายกตอบอย่างไรเชิญค่ะ
นายกสยบข่าวลือหน่อยได้ไหมคะว่าคุณทักษิณเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยหรือว่าออกไปแล้วเท่าที่ติดต่อไหมหรือว่า
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมก็เจอ เมื่อกี้ผมเจอคุณอุ๊งอิ๊งที่ที่เอ่อ ที่เนชั่นครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับก็ถามก็ตรวจทั้งพ่อก็บอกก็บอกสบายดีผมผมมั่นใจครับท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกนอกประเทศนะครับแล้วแล้วผมคิดว่า ผมคิดว่าก็ท่านก็พร้อมสู้ครับนะครับท่านก็อยู่มาอยู่ต่างประเทศมาสิบเจ็ดปีแล้วมันนานพอแล้วล่ะครับผมว่า ผมว่าวันนี้ก็ผมเชื่อว่าท่านก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็ต้องเป็นขวากหนามที่มันก็ต้องมาที่ที่มันต้องเข้ามานะครับมันก็ มันก็ต้องว่ากันไปตามท่านท่านท่านคงไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความผมพูดแทนท่านไม่ได้แต่ผมคิดว่าท่านคงไม่ได้คิดจะไปไหนหรอกครับ
ท่านนายกบอกว่า ไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งสิบเจ็ดปีมันนานพอแล้วนะ
สิบเจ็ดปีแล้ว อืม
มั่นใจว่าไม่หนี
ใช่ พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ตอบแทนท่านทักษิณไม่ได้เหมือนกัน
โอเคได้
อืม
รับทราบกันตามนี้
พี่นาย
รับทราบกันตามนี้
ข่าวนี้คงยังไม่จบเขาจะรอลุ้นวันเสาร์เนี้ยจะเห็นคุณทักษิณไหมถ้าไม่เห็นคุณทักษิณก็ยังลือกันไปอีก อืม
แต่ก็ต้องเข้าใจกันนะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันวันพุธสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
บอกกับอัยการสูงสุดว่าป่วยติดโควิด
ค่ะ
แค่อาทิตย์เดียววันเสาร์ที่แปดมิถุนา ไป ปรากฏตัวที่ธัญบุรี บางครั้งสังคมประเดี๋ยวก็เอาไปเมาส์จนกระทั่งเสียผู้เสียคนอีก
อืม
ถ้าเป็นผมนะผมไม่ไปหรอก
เหรอคุณทักษิณทำอะไรก็เป็นข่าวเมาส์ได้ตลอดนะ <laughs> ช่วงนี้
ไม่ไป ผมว่าผมว่าผมว่าเอาง่ายๆนะ ผมจะผมจะให้คนไป ตั้งจอขนาดยักษ์ในงานบวชลูกชายนายกเบี้ยว
แล้วโฟนไป
แล้วก็วิดีโอคอลเอาภาพขึ้นจอ
อืมวิดีโอคอลก็ได้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันช่วยได้
ที่ธัญญะ ก็ ก็เอาภาพขึ้นจอเลยไง
อืม
ก็เอาภาพขึ้นจอเลยเอาภาพขึ้นจอเลย
อืมคุยได้สื่อสารได้พูดได้ตอบโต้ได้ด้วยอืม
เอาภาพขึ้นจอเลย
อืม
ถูกไหมดีกว่า
ค่ะ อืม
ถ้าไปด้วยตัวเองโอ้เดี๋ยวก็เป็นเหยื่อแรงกาจทางการเมือง
อ่า
ถูกปะ
อ่ะเป็นไปได้นั่นแหละ
ไอ้คันจะไม่ไปก็เป็นห่วงนายกชาญจะแพ้คำรณวิทย์กระจ่าง
ช่วงนี้ด้วยเข้มข้นด้วยในพื้นที่อ่ะ
วันก่อนผมมีโอกาสได้คุยกับคนในจังหวัดปทุม
เป็นไงคะ
โดยเฉพาะคนในเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยผมก็ถามไทยสถานการณ์ ผมถามผมผมถามไทยถึงบรรยากาศ สงครามทางการเมืองในจังหวัดปทุม
อ๋อ อ๋อเป็นไงคะ
สามสิบมิถุนาเขาจะ เขาจะเลือกตั้ง
ซ่อมนายกอบจ
นายกอบจปทุม
ค่ะ
ได้เสียเดิมพันสูงนะ
โอ้ ยิ่งกว่าเลือกตั้งระดับชาตินะอันนี้ก็ระดับชาติเหมือนกัน
ชาญพงเพชรแพ้หมายถึงพรรคเพื่อไทยแพ้
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยแพ้หมายถึงคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งแพ้
แล้วถ้าพลตำรวจโทคำรณวิทย์เขาเกิดชนะขึ้นมาล่ะ
ก็นี่ไง
อืมมันจะสะท้อนอะไรไหมอีกหลายๆอย่าง
แต่เขามีความมั่นใจเหลือเกินเขาบอกว่าแปดบ้านใหญ่อยู่กับเขาหมดแต่ผมก็แย้งไปคำหนึ่งผมแย้งไปอย่างไรและเขาสวนผมกลับมาอย่างไร เก็บเอาไว้ว่ากันในวันต่อๆไปก็แล้วกัน
<laughs> มีกักอีก